การโจมตีเรือรบของฝ่ายสัมพันธมิตรด้วยฝูงบินพลีชีพกามิกาเซ่ของญี่ปุ่น คือหนึ่งในยุทธวิธีการต่อสู้ที่แสดงออกถึงความสิ้นหวังอย่างที่สุด ด้วยจำนวนเครื่องบินที่เหลืออยู่ และเชื้อเพลิงที่มีอยู่อย่างจำกัด หนทางเดียวที่จะข่มขวัญและโจมตีศัตรูที่กำลังรุกคืบเข้าสู่เกาะญี่ปุ่นได้โดยไม่พลาดเป้า ก็คือการที่นักบินของกองทัพญี่ปุ่นเกือบ สี่พัน คน ยอมเสียสละชีวิตของตนเอง ปฏิบัติภารกิจเป็นทุ่นระเบิดมนุษย์ ดิ่งเข้าโจมตีเรือรบของศัตรูอย่างบ้าคลั่ง จมเรือของกองทัพสหรัฐลงไปมากกว่า สามสิบ ลำ เป็นเหตุให้ทหารเรือสหรัฐเสียชีวิตไปมากถึง หนึ่งหมื่น คน คืนวันที่ เก้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นายพลเคอร์ติส เลอเมย์ตอบโต้กลับด้วยคำสั่งที่มีการทิ้งระเบิดกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัน ฝูงบิน บี ยี่สิบเก้า กว่า สองร้อย ลำ บินระดับต่ำสู่น่านฟ้าของญี่ปุ่นในช่วงเที่ยงคืน และระดมทิ้งระเบิดเพลิงลงสู่เป้าหมายแรก ในใจกลางกรุงโตเกียวที่กำลังหลับไหล เมืองทั้งเมืองกลายเป็นทะเลเพลิง ลุกลามเผาไหม้บ้านเรือนที่สร้างจากไม้อย่างรวดเร็ว กรุงโตเกียวราบเป็นหน้ากลอง